พื้นบ้านยุบกระเบื้องระเบิดสาเหตุเกิดจากอะไรสามข้อนี้จะตอบคุณ
สอบถามค่ะเฮีย ถ้าทำ footing เสร็จแล้วค่อยถมดินแล้วสร้างบ้าน จะมีปัญหาดินทรุดตัวไหมคะ เคยเจอบ้านที่เขาถมดินแล้วปูกระเบื้องพื้นเลย ผ่านไปไม่ถึงเดือนพื้นบ้านยุบเกือบทั้งหลังเลยค่ะ
โอเคโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะถมดินก่อนหรือถมดินหลังการทำ footing ก็ต้องขุดลึกลงไปในดินอยู่แล้วนะครับพอขุดลึกลงไปเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องเกิดการกลบใหม่ดินบริเวณรอบๆ footing เนี่ยมันก็จะยุบตัวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่กว่าจะทำบ้านเสร็จเนี่ยยุบเราเติมนะครับโอเคอันนี้ในส่วนของ
ค่ะ
footing ทีนี้มาส่วนของตัวบ้าน โดยปกติแล้วเนี่ยการทำบ้านเจ้าของบ้านก็มักจะให้ช่างเนี่ยวางคานบนดินอยู่แล้วเป็นอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ยกพื้นนะฮะดังนั้นเนี่ยระหว่างพื้นดินเดิมกับตัวพื้นบ้านเนี่ยปกติมันจะสูงด้วยตัวคานและรวมด้วยพื้นอย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบ เซนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยช่องว่างที่อยู่ด้านใต้พื้นเนี่ยบางคนก็เลือกที่จะอัดดินนะครับบางคนก็เลือกที่จะวางแผ่นพื้นแต่กรณีอย่างเงี้ยเขาเลือกที่จะอัดดินนะครับดังนั้นกระบวนการมันผิดตรงไหนทำไมพื้นถึงยุบมันผิดที่การทำของช่างนะครับปกติพื้นแบบนี้อย่างที่ผมเคยบอกคือมันเป็นพื้นหล่อในที่นะครับเป็น slabonbeam นะครับ
slabonbeam อืม
ไม่ใช่ slabonground พื้นในบ้านอย่างที่ผมเคยบอกคือพื้นในตัวบ้านเลยนะครับไม่ใช่นอกบ้านไม่ใช่ระเบียงนะฮะ
ค่ะ
มักจะมีอยู่สองประเภทที่เขาใช้งานโดยพื้นเนี่ยไปนั่งอยู่บนคานหรือวางแผ่นพื้นทั้งสองอย่างเนี่ยยังไงก็ต้องเสียบเหล็ก shear key นะครับไว้ด้วยทั้งสองเคสยังไงก็ต้องเสียบส่วนการทำพื้นหล่อในที่เนี่ยโดยปกติที่พบเจอเลยคือต้องเป็นเหล็กหกมิลนะครับอย่างน้อยแต่ช่างบางท่านใช้แค่เหล็กตะแกรงไวเมดและไม่ได้วางบนคานด้วย
ค่ะ อืม
เทแค่ตัวพื้นสำหรับเคสนี้นะครับผมสันนิษฐานจากประสบการณ์ว่าน่าจะเกิดจากช่างเติมดินเข้าไปในตัวบ้านแล้วเนี่ยตอนที่วางเหล็กหนึ่งไม่มีเหล็ก shear key เพราะเหล็ก shear key จะช่วยกันในเรื่องของขอบนะครับเวลาเขาพับลงมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้บริเวณขอบตัวพื้นที่หล่อกับตัวคานเชื่อมต่อกัน
ค่ะ
ข้อที่สองเหล็กที่ใช้เป็นแค่เหล็กตะแกรงไวเมดสามมิลซึ่งผิดนะครับในแบบเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยขั้นต่ำนะครับมักจะเป็นเหล็ก อาร์ บี หก เป็นอย่างน้อยนะครับเหล็ก อาร์ บี หก กับเหล็ก อาร์ บี เก้า เนี่ยจะเจอบ่อย
เฮียหมายความว่าตะแกรงไวเมดกับการใช้เหล็กเนี่ยคนละเรื่องเลย
ผิดแล้วครับผิดกันคนละเรื่องแล้วหนึ่งเหล็ก shear key ไม่มีนะครับในการที่จะช่วยในเรื่องของตัวคานกับตัวพื้นให้มันประสานกันไม่มีแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ข้อที่สองคือใช้เหล็กผิดเบอร์นะครับใช้แค่เหล็กตะแกรงไวเมดเพราะว่ามันง่ายนะครับแล้วก็ประหยัด
ค่ะ
ข้อที่สามนะครับตอนวางเหล็กตะแกรงเนี่ย วางไม่ได้นั่งบนคาน วางแค่บนพื้นดินที่อยู่ในตัวบ้านมันก็จะกลายเป็น slabonground ทันที ก็คือเป็นพื้นหล่อในที่แหละแต่หล่อบนดินไม่ได้หล่อนั่งบนคาน
สรุปเท่าที่เข้าใจนะเฮียก็คือสาเหตุที่มันยุบอะคาดเดามาจากไอ้พื้นที่เขาทำอะมันไม่มีการเชื่อมต่อที่แท้จริงที่ไปฝากไว้กับคานไปอยู่ไว้กับคานเลย
อืม ถูก ตัวพื้นไม่ได้นั่งบนคาน
มันแค่ทำแบบให้เราเห็นว่ามันเป็นพื้นนะ
ครับ
แต่จริงๆมันคล้ายๆพื้นนอกบ้านที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคานเลย
ครับ ครับคือการอธิบายของผมเนี่ยอยากให้เจ้าของบ้านเข้าใจก่อนนะครับว่าพื้นที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
ไม่ได้นั่งบนดินมันต้องนั่งบนคานเท่านั้น มันถึงจะไม่ยุบดังนั้นเมื่อมันไม่ได้นั่งบนคานมันถึงยุบและเป็นสาเหตุให้พื้นแตกกระเบื้องระเบิด
อืม ปูกี่ครั้งก็ก็ไม่ดีหรอก
ก็ระเบิดครับ
ฉะนั้นสรุปประเด็นก็คือว่าพื้นในบ้านมันจะต้องเป็นพื้นอะไรก็ได้ที่ฝากไว้บนคาน
ครับ ใช่
มันไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่อยู่ๆโดดๆจะมาอยู่บนดินอย่างเดียว
นั่นนั่นคือสามสาเหตุหลักที่
อืม
พื้นบ้านยุบ
อืม
กระเบื้องระเบิดเพราะช่างทำผิด
อ่ะโอเค
ครับ